ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้เราก็มาเจอกันใน ครั้งแรกนะครับ ในรายวิชาเครื่องวัดไฟฟ้ารหัสวิชา 3104-1002 นะครับ ในวันนี้ก็เป็นการเจอกันชั่วโมงแรก อาจารย์ก็คงยังจะไม่เข้า ในส่วนของเนื้อหาในรายวิชาสักเท่าไหร่นะครับ แต่จะเป็นการเน้นในเรื่องของ การแนะนำตัวนะครับ ผู้สอนแนะนำในเรื่องของเนื้อหาในรายวิชานะครับ เรามาเริ่มกันที่ อาจารย์นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ Chanudon Chueapram นะครับ อยู่แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับเบอร์โทรติดต่ออาจารย์ 0988257469 นะครับ แล้วก็อีเมลตามที่อาจารย์แจ้งไว้นะครับ ตอนนี้ทุกคนรู้จักอาจารย์แล้วนะครับ แต่อาจารย์ยังไม่รู้จักนักศึกษาแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้นักศึกษาแนะนำตัวทีละคนนะครับ เริ่มต้นจากกัลยาครับ แนะนำตัวชื่อจริงชื่อเล่นนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
แล้วก็ โรงเรียนที่จบมานะครับ
ชื่อนางสาวกัลยาเทพปทุมนะคะ ชื่อเล่นชื่อซาร่าจบจากโรงเรียนบางบัวทองค่ะอาจารย์
ครับผมซาร่านะครับ ต่อไปณัฐนันท์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวณัฐนันท์หลีหลายค่ะชื่อเล่นชื่อเบนซ์จบจากโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับผมเบนนะครับ ต่อไปสหรัฐครับ
ครับ ชื่อสหรัฐศรีเพชรครับ จบจากเสาไห้ครับ ชื่อเล่นชื่อเสือครับ
ครับเสือต่อไปพานิชาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพานิชาทาสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอิญจบจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารค่ะ
เอิญนะครับ ต่อไปกิตวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อนัทครับ กิตวัฒน์บุญลือครับ จบจากพรหมานุสรณ์ครับ
นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับกมลวรรณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกมลวรรณหวังพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อดิวจากจบจากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ
โอเคครับดิวนะครับ จากที่อาจารย์ได้ฟังพวกเราแนะนำตัวกันมานะครับ ในนี้ก็จะมีคนที่ จบจากปวช มาไม่กี่คนใช่ไหมครับ โดยส่วนใหญ่จะจบมาจากในส่วนของสายสามัญซึ่ง ในเรื่องของพื้นฐานของเครื่องวัดไฟฟ้านั้นอาจจะ มีพื้นฐานไม่มากนักใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราอาจารย์ขอถามว่าตรงนี้มีใครรู้ไหมครับว่าวิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้านี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะครับถ้างั้นไม่ทราบนะครับ เดี๋ยว ในชั่วโมงนี้นะครับ อาจารย์จะมาทำการอธิบายเนื้อหาในรายวิชานะครับ ข้อตกลงในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ วิธีการวัดและประเมินผลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามา เข้าสู่ไลน์กลุ่มนะครับ เพื่อให้นักศึกษาทุกคน เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างอาจารย์และนักศึกษานะครับเผื่อนักศึกษาคนใด มีข้อสงสัยก็สามารถ บอกไปในกลุ่มนะครับ หรือว่าอาจารย์ ติดภารกิจไม่ได้เข้าสอนอาจารย์ก็จะแจ้งไปยังไลน์กลุ่มนะครับ นะครับให้นักศึกษาทุกคนสแกน QR code ที่อาจารย์แสดงไว้ได้เลยนะครับ มีใครยังไม่ได้สแกนไหมครับ ทุกคนสแกนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไปต่อแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของวัตถุประสงค์ของรายวิชานะครับ ในส่วนของรายวิชาเครื่องมือวัดนั้นนะครับ จะมีจุดวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษา มีความเข้าใจในส่วนของหลักการทำงานของเครื่องมือวัดไฟฟ้าชนิดต่างๆนะครับ <coughs> เมื่อเราเข้าใจหลักการทำงานแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีความสามารถในการใช้เครื่องมือวัดไฟฟ้าชนิดต่างๆ ในการไปวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ในวงจรไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องนะครับ และสุดท้ายก็คือ เพื่อให้นักศึกษาทุกคนนะครับ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และก็มีความมั่นใจภาคภูมิใจในวิชาชีพที่เรียนนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์ของรายวิชานะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของขอบเขตเนื้อหาในรายวิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้านะครับ วิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้านี้นะครับ จะเป็นวิชาที่เป็นทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหาในการเรียนทั้งหมด 12 หน่วยการเรียนนะครับ เราจะใช้เวลาเรียน 18 สัปดาห์ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์นั้นจะเรียน 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งรวมเวลาทั้งสิ้นในการเรียนวิชานี้ก็คือ 72 ชั่วโมง แล้วก็วิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้านี้นะครับ จะเป็นวิชาที่มีจำนวนหน่วยกิต 2 หน่วยกิตนะครับ ประโยชน์ของรายวิชานะครับ ก็คือจะต้องสร้างความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดค่าต่างๆ ในวงจรไฟฟ้าให้กับนักเรียนนะครับ สร้างความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานของหน่วยของการวัดค่าต่างๆ ในวงจรไฟฟ้านะครับ แล้วก็เพื่อนักศึกษาสามารถปฏิบัติงานในการใช้เครื่องวัดไฟฟ้า มาทำการวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ในวงจรไฟฟ้าได้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเพื่อนักศึกษาสามารถคำนวณค่าความคลาดเคลื่อน ค่าความถูกต้องจากการใช้เครื่องมือวัดได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูข้อตกลงในชั้นเรียนนะครับซึ่งวิชานี้ก็ครับ เราจะเข้าเรียนกันในทุกวันจันทร์นะครับ เวลา บ่ายโมงครึ่งจนถึง 4 โมงครึ่งนะครับ อาจารย์จะทำการเช็คชื่อนักศึกษาทุกคาบนะครับ ในกรณีที่การเข้าสายนะครับ อาจารย์ให้นักศึกษาเข้าสายได้ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ก็คือจะต้องทำการเข้าเรียนก่อนเวลาบ่ายโมง 45 นาทีนะครับ ซึ่งถ้านักศึกษาเข้าเกินในเวลานี้ อาจารย์จะนับเป็นสาย1ครั้งนะครับ แล้วกรณีที่นักศึกษาเข้าสายจำนวน3ครั้ง อาจารย์จะนับเป็นขาดเรียน1ครั้งนะครับ ในส่วนของเวลาเรียนนั้นนะครับ ถ้านักศึกษาจะต้องเรียนให้ผ่านในวิชานี้ นักศึกษาต้องเรียนมีเวลาเรียนครบ 80% นะครับ ซึ่งถ้าคำนวณแล้ว 80% นี้ก็จะ 80% ในส่วนนี้ก็คือขาดได้ไม่เกิน 4 ครั้งนะครับ ถ้าไม่ครบตามเกณฑ์นะครับ นักศึกษาจะได้ผลการเรียนเป็นขอรอนะครับ ยกเว้นในกรณีลานะครับ หรือมีเหตุจำเป็นนะครับ ตามดุลยพินิจของอาจารย์นะครับ ซึ่งนักศึกษาถ้ามีภารกิจ อะไรที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้นะครับ ก็ขอให้ แจ้งอาจารย์เข้ามาในไลน์นะครับ ซึ่งถ้ามีความเหมาะสม อาจารย์ก็จะ พิจารณาว่าเป็นลานะครับ แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการขาดเรียนนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะครับ ซึ่ง เกณฑ์การแบ่งคะแนนตรงนี้นะครับ ก็คือเต็ม100คะแนนนะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นในส่วนของคุณลักษณะพึงประสงค์นะครับ คุณธรรมจริยธรรมและกิจกรรม ซึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นคะแนนในส่วนของจิตพิสัย 10 คะแนนนะครับ ใน 10 คะแนนนี้นะครับ อาจารย์พิจารณาจากอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ การเข้าเรียนตรงเวลานะครับถ้าเข้าเรียนตรงเวลา ในส่วนของความร่วมมือในการเรียนก็คือเข้ามาเรียนแล้วนักศึกษาตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของการส่งงานหรือแบบฝึกหัดต่างๆนะครับ จะเป็นในส่วนของจิตพิสัย 10 คะแนนตรงนี้นะครับ ต่อมา 30 คะแนนจะเป็นในส่วนของการทำงานนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนั่นก็คือในส่วนของคะแนนโปรเจกต์นะครับ 20 คะแนน แล้วก็ คะแนนแบบฝึกหัดอีก 10 คะแนนนะครับ ซึ่งไอ้โปรเจกต์ในส่วนนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่อาจารย์ใช้นักศึกษามาทำการออกแบบเครื่องมือวัดนะครับ มาวัดค่าต่างๆ โดยใช้ในส่วนของ Arduino นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นการโปรเจกต์ในส่วนของปลายเทอมนะครับ ซึ่งในส่วนของแบบฝึกหัดนั้น อาจารย์ก็จะอาจจะให้มีการบ้านหรือว่าแบบฝึกหัดต่างๆ ให้นักศึกษาไปทำนะครับ ซึ่งถ้านักศึกษาส่งแบบฝึกหัดเหล่านี้ตรงตามเวลานะครับ ก็จะได้คะแนนในส่วนนี้ไป 10 คะแนนนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการสอบวัดผลนะครับ ก็จะอีก 50 คะแนนนะครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็นการสอบกลางภาค 20 คะแนนนะครับ แล้วก็เป็นการสอบปลายภาค 30 คะแนนนะครับ โดยเนื้อหาของการเรียนในส่วนกลางภาคนั้น ก็จะเป็นในเรื่องของ การใช้เครื่องวัดไฟฟ้าต่างๆ มาวัดค่า ในวงจรนะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างพื้นฐานความรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องมือวัดให้กับนักศึกษานะครับ ส่วนในส่วนของเนื้อหาในส่วนของ final นั้นนะครับ จะเป็นในเรื่องของการ ออกแบบเครื่องมือวัดโดยใช้ Arduino นะครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของสิ่งที่นักศึกษาสนใจนะครับ ก็คือ ระดับคะแนนนะครับ ระดับคะแนนก็เป็นระดับคะแนนแบบอิงเกณฑ์นะครับ ก็คือ เกรด4นะครับ จะเป็นช่วงคะแนนที่นักศึกษาต้องได้ 80 คะแนนขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าใครคาดหวังอยากจะได้เกรด4ก็ต้องทำคะแนนให้ได้มากกว่า 80 คะแนนขึ้นไป ต่อมาในส่วนของ 3.5 ก็จะเป็น 75ถึง79 คะแนนนะครับ เกรด3ก็จะเป็น 70ถึง74 คะแนนนะครับ แล้วก็ 2.5 ก็จะเป็น 65ถึง69 คะแนน ต่อมาในส่วนของเกรด2ก็จะเป็น60ถึง64คะแนนนะครับ 1.5 ก็จะเป็น55ถึง59คะแนนนะครับ แล้วก็เกรด1นะครับก็จะเป็น50ถึง54คะแนน ในกรณีที่นักศึกษามีคะแนนต่ำกว่า49คะแนนนะครับอาจารย์จะให้เป็นเกรด0นะครับนักศึกษาจะต้องมาทำการ ลงทะเบียนแก้เกรด0หรือทำการเรียนใหม่นะครับในรายวิชาดังกล่าวโอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อตกลงในส่วนของในรายวิชาเครื่องวัดที่จะทำการเรียนกันในภาคการเรียนนี้นะครับ ในตรงนี้มีนักศึกษาคนไหนมีข้อสงสัยไหมครับ
ไม่มีค่ะ
กัลยามีข้อสงสัยไหมครับในเรื่องของเนื้อหาว่านักศึกษาต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรไหมครับ
ไม่มีค่ะอาจารย์แต่ว่า มีในส่วนของเกณฑ์ประเมินที่เป็นพวกคะแนนเก็บพวกคะแนนสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับผม
อยากจะให้แบ่งคะแนนสอบเป็นแบบ25 25ได้ไหมคะอาจารย์แบบ20 30มันดูเยอะไปหน่อย
อ๋อคือนักศึกษาต้องการให้อาจารย์แบ่งในส่วนของคะแนนตรงนั้นเป็นอย่างละครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
เพื่อนๆคนอื่นว่าไงครับ
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยทุกคนนะครับ
เห็นด้วยครับ
ถ้านักศึกษาเห็นด้วยอาจารย์ก็ขอแก้ในส่วนของ เป็นการในส่วนของ part การสอบใช่ไหมครับกัลยา ก็จะเป็นการสอบกลางภาค25แล้วก็สอบปลายภาค25นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคครับตกลงตามนี้นะครับทุกนักศึกษา ต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับที่อาจารย์จะแนะนำก็คือในส่วนของหนังสือที่ใช้เรียนนะครับ เราจะใช้หนังสือประกอบการเรียนในรายวิชาเครื่องวัดไฟฟ้าของสำนักพิมพ์ศูนย์ส่งเสริมอาชีวะนะครับโดยเรียบเรียงโดยนายอเนก นรศาสตร์นะครับถ้านักศึกษาคนไหนมีหนังสือก็สามารถใช้ มาประกอบการเรียนได้นะครับ
แบบไหนล่ะคะอาจารย์อาจารย์ลืมแชร์หน้าจอหรือเปล่าคะ
อาจารย์ไม่ได้เตรียมรูปภาพหนังสือมานะครับเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปหน้าปกหนังสือเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
นะครับอันนี้ก็เป็นการเจอในชั่วโมงแรกนะครับอาจารย์ก็ไม่อยากจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนนะครับ ก็เป็นการแนะนำตัวพูดคุยนะครับ มีใครมีข้อกังวลใจในรายวิชานี้ไหมครับ แบบว่าผมไม่มีพื้นฐานอยากจะ ให้อาจารย์ สอนเน้นตรงไหนเป็นพิเศษมีอะไรมีนักศึกษาคนไหนมีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ขอ A ค่ะอาจารย์
นักศึกษาครับอาจารย์แบ่งเกรดเป็น4จนถึง0นะครับนักศึกษาของ A อาจารย์ไม่มีให้นะครับ
ขอสี่ค่ะอาจารย์ขอสี่
ครับผม กัลยาขอ4นะครับ โอเคครับถ้างั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วในส่วนของการเจอกันในชั่วโมงแรกอาจารย์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณนักศึกษาทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ